ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพที่น่ากังวลออกมานะครับ เป็นภาพของทหารกัมพูชาในบังเกอร์คอนกรีตที่แข็งแรง ซึ่งจากการตรวจสอบพิกัด GPS จากโทรศัพท์มือถือที่ใช้ถ่ายภาพ พบว่าบังเกอร์นี้อยู่ห่างจากปราสาทตาควายเพียงแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าประชิดแนวชายแดนมากครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะข้อมูลนี้ไปตรงกับรายงานข่าวก่อนหน้านี้ ที่ระบุว่ากัมพูชามีการเสริมกำลัง และสร้างฐานที่มั่นถาวรในพื้นที่พิพาทมาโดยตลอด และที่สำคัญคือ การกระทำเช่นนี้เกิดขึ้น แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการเจรจาหยุดยิงที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีข้อตกลงชัดเจนว่า ห้ามมีการเสริมกำลังเพิ่มเติม แต่ภาพที่ออกมามันฟ้องชัดเจนเลยว่ามีการละเมิดข้อตกลงนั้น
ถูกต้องครับ และลักษณะของบังเกอร์ที่สร้างขึ้นก็ไม่ใช่แค่หลุมหลบภัยธรรมดา แต่มันมีลักษณะเป็นฐานยิงสนับสนุนที่มั่นคงแข็งแรง ผู้เชี่ยวชาญทางการทหารมองว่านี่ไม่ใช่การเตรียมพร้อมเพื่อการป้องกันตัวเท่านั้น แต่มันบ่งชี้ถึงเจตนาในการตั้งรับ และพร้อมที่จะเปิดการสู้รบในครั้งต่อไปได้ทุกเมื่อ ซึ่งแน่นอนว่าสร้างความกังวลให้กับฝ่ายไทยอย่างมาก
การกระทำที่สวนทางกับข้อตกลงแบบนี้ ย่อมทำให้บรรยากาศของความไว้วางใจลดน้อยลงไปอีกนะคะ ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งพยายามจะใช้เวทีเจรจาเพื่อลดความตึงเครียด แต่อีกฝ่ายกลับมีการกระทำในพื้นที่ที่แสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจ มันจึงเป็นเรื่องที่น่าติดตามว่าฝ่ายไทยจะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาบนโต๊ะเจรจาอย่างไรในการประชุม GBC ที่กำลังจะมาถึง
จากเรื่องยุทโธปกรณ์เรามาพูดถึงเรื่องที่น่าสะเทือนใจกว่ามัน นั่นคือชีวิตของเหล่าทหารครับ มีรายงานจากฝั่งไทยที่ประเมินว่าการปะทะในสมรภูมิภูผีครั้งก่อนหน้านี้ทำให้ฝ่ายกัมพูชาสูญเสียกำลังพลไปมากกว่า 100 นาย แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ รัฐบาลกัมพูชากลับประกาศตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการเพียงแค่ 5 นายเท่านั้น
ตัวเลขที่ต่างกันมากขนาดนี้ทำให้เกิดคำถามตามมามากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะจากฝั่งประชาชนชาวกัมพูชาเอง มีรายงานว่าตอนนี้เริ่มมีการควบคุมข้อมูลข่าวสารอย่างเข้มงวดในประเทศทำให้ญาติพี่น้องของทหารที่ถูกส่งไปรบในแนวหน้า ไม่สามารถติดต่อพวกเขาได้ หลายครอบครัวเล่าว่าลูกหลานของพวกเขาที่เคยอัปเดตโซเชียลมีเดียเป็นประจำ กลับเงียบหายไป และขาดการติดต่อไปโดยสิ้นเชิง
ความอึดอัดและความกังวลใจนี้นำไปสู่ปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักในกัมพูชา นั่นคือการที่ประชาชนจำนวนหนึ่งเริ่มออกมารวมตัวกันเดินขบวนในกรุงพนมเปญ พวกเขาเรียกร้องความโปร่งใสจากรัฐบาล อยากรู้ชะตากรรมของญาติพี่น้องที่หายไป มีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เช่นการแบกโลงศพจำลองที่คลุมด้วยธงชาติกัมพูชา เพื่อสื่อว่ารัฐบาลกำลังปิดหูปิดตา และไม่ให้ข้อมูลความจริงกับพวกเขา
และเมื่อพูดถึงการสูญเสีย ก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบพิธีศพของทหารทั้งสองประเทศค่ะ ในฝั่งไทยเราจะเห็นภาพการจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ มีกองเกียรติยศ มีธงชาติคลุมร่าง และได้รับการสดุดีจากสังคมในฐานะวีรบุรุษผู้ปกป้องประเทศชาติ แต่ภาพจากฝั่งกัมพูชากลับตรงกันข้าม พิธีศพเป็นไปอย่างเรียบง่าย บางครั้งร่างของทหารถูกส่งกลับบ้านเกิดด้วยรถตู้ โดยไม่มีการประกาศรายชื่อ หรือจัดพิธีเกียรติยศอย่างเป็นทางการ ความแตกต่างนี้ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของครอบครัวผู้สูญเสีย และอาจเป็นอีกหนึ่งเชื้อไฟที่ทำให้ความไม่พอใจในหมู่ประชาชนขยายวงกว้างขึ้น
นอกจากการเผชิญหน้าบนภาคพื้นดินแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนจะเกิดสมรภูมิใหม่บนท้องฟ้าด้วยครับ นั่นคือเรื่องของโดรนปริศนาที่ถูกพบว่าบินล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยหลายครั้ง ในหลายจังหวัด ทั้งสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์หรือแม้แต่ในพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ติดชายแดนโดยตรงอย่างอุบลราชธานีก็มีรายงานการพบเห็นเช่นกัน
เรื่องนี้ไม่ใช่การบินโดรนเล่น ๆ แน่นอนค่ะ เพราะมีเหตุการณ์ที่โดรนขนาดใหญ่ตกลงในพื้นที่บ้านหนองกงจังหวัดสุรินทร์ จากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่ามันมีลักษณะคล้ายกับโดรนรุ่น CW15 ที่ประเทศกัมพูชาเคยมีข่าวว่าซื้อมาจากประเทศจีน และที่น่ากังวลอย่างยิ่งคือ โดรนรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่กล้องธรรมดา แต่มันติดตั้งกล้องมาถึง 5 เลนส์ มีความสามารถในการถ่ายภาพ 3 มิติของพื้นที่เป้าหมายได้อย่างละเอียด และบินได้นานถึง 2 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งนี่คือคุณสมบัติของอากาศยานไร้คนขับเพื่อการสอดแนมทางการทหารอย่างชัดเจน
หลังจากที่โดรนตกกองทัพไทยได้เข้าเก็บกู้ซากเพื่อนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดทันที มีการถอดแบตเตอรี่และระบบควบคุมเพื่อวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งทำให้ฝ่ายความมั่นคงของไทยตั้งข้อสังเกตอย่างจริงจังว่า นี่คือปฏิบัติการจารกรรมข้อมูลทางการทหาร แม้ทัพภาคที่ 2 ถึงกับต้องเรียกประชุมด่วนกับผู้ว่าราชการ 20 จังหวัดในภาคอีสาน เพื่อวางมาตรการรับมือ ทั้งการเฝ้าระวังการตรวจจับและการจัดตั้งชุดลาดตระเวนเพื่อไล่ล่าโดรนเหล่านี้
และมาตรการก็ไม่ใช่แค่การป้องกันนะคะ แต่ยังมีการประกาศกล่าวด้วยว่า หากพบผู้กระทำผิด ซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นชาวกัมพูชาและมีเจตนาที่ไม่ดี จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไทยอย่างถึงที่สุด และเมื่อคดีสิ้นสุด จะต้องถูกเนรเทศและขึ้นบัญชีดำห้ามกลับเข้าประเทศไทยอีกเด็ดขาด นี่คือการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวกลับไปว่า ไทยจะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิดอธิปไตยในลักษณะนี้อีก
แม้ว่าล่าสุดทางฝั่งกัมพูชาจะออกประกาศห้ามบินโดรนในพื้นที่ชายแดนเป็นเวลา 15 วัน แต่ในโลกโซเชียลมีเดียของฝั่งไทยกลับไม่ค่อยมีใครเชื่อมั่นในประกาศนี้เท่าไหร่นัก เพราะยังมีรายงานการพบเห็นโดรนบินเข้ามาในพื้นที่อยู่เรื่อยๆ ซึ่งโฆษกมกลาโหมของกัมพูชาก็ออกมาปฏิเสธว่า ไม่ได้ส่งโดรนเข้ามา และกล่าวหาไทยกลับว่าเป็นฝ่ายส่งโดรนเข้าไปในน่านฟ้าของกัมพูชาซะเอง กลายเป็นสงครามน้ำลายที่ต่างฝ่ายต่างกล่าวหากันไปกันมา
และนอกจากสงครามในสมรภูมิจริง และบนท้องฟ้าแล้ว อีกสมรภูมิหนึ่งที่ดุเดือดไม่แพ้กัน ก็คือสงครามข้อมูลข่าวสารหรือว่า information warfare ค่ะ มีความพยายามปล่อยข่าวปลอมหรือว่า fake news ออกมาจากฝั่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความสับสน และปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชัง
ใช่ครับ ล่าสุดมีกรณีที่ชัดเจนมาก คือมีการปล่อยข่าวในโซเชียลมีเดียว่ากองทัพไทยเตรียมจะเปิดฉากโจมตีกัมพูชาครั้งใหญ่ทำให้ประชาชนในจังหวัดสุรินทร์ต้องอพยพหนีตายกันอลหม่าน ซึ่งข่าวดังกล่าวไม่เป็นจริงเลย และสุดท้ายผู้ที่โพสต์ก็ต้องลบข้อความนั้นทิ้งแล้วออกมาขอโทษ โดยยอมรับว่าโพสต์ไปโดยไม่ได้ตรวจสอบข้อมูล แต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะฝ่ายกัมพูชานำประเด็นนี้ไปขยายผลต่ออย่างหนัก กล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายเตรียมการที่จะละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
และที่น่าสนใจคือการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในระดับผู้นำ สมเด็จฮุนเซนได้ออกมาแถลงผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า ตัวท่านไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมวุฒิสภาได้ เนื่องจากต้องติดภารกิจสำคัญในการบัญชาการรบตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ทั้งที่ในความเป็นจริง ฝ่ายไทยได้ยืนยันมาตลอดว่าไม่มีการเตรียมกำลังเพื่อจะรุกรานใด ๆ แต่การสื่อสารในลักษณะนี้ออกมา ก็เหมือนการส่งสัญญาณไปยังประชาชนในประเทศของตน และประชาคมโลกว่า กัมพูชากำลังถูกคุกคาม
มันคือการพยายามจะสร้างเรื่องราวหรือ narrative เพื่อบิดเบือนความจริงทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้ถูกกระทำและเรียกร้องให้นานาชาติเข้ามาแทรกแซงเพื่อยุดยั้งแผนการรุกรานของไทยที่ไม่มีอยู่จริง ซึ่งนี่คือยุทธวิธีในการต่อสู้ทางการทูตและข้อมูลข่าวสาร ที่ฝ่ายไทยต้องรู้เท่าทัน และเตรียมพร้อมรับมืออย่างรอบด้าน กระทรวงดิจิทัลเพื่อการเศรษฐกิจและสังคมของไทยถึงกับต้องออกมาเตือน และเปิดเผยข่าวปลอม 10 อันดับที่ถูกแชร์มากที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดนทั้งสิ้น เช่น ข่าวทหารไทยตัดศีรษะทหารกัมพูชา หรือข่าวทหารไทยเสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งล้วนเป็นเท็จทั้งสิ้น
ทั้งท่าการสถานการณ์ที่ตึงเครียดในทุกมิติ ทั้งภาคพื้นดิน น่านฟ้า และโลกออนไลน์ ความหวังในการคลี่คลายปัญหาดูเหมือนจะไปอยู่ที่เวทีการเจรจาทางการทูตค่ะ โดยการประชุมที่สำคัญที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้น คือการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 สิงหาคมนี้
การประชุมครั้งนี้มีความพิเศษและน่าจับตาอย่างยิ่งครับ ประการแรกคือสถานที่จัดประชุม ซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าควรจะจัดขึ้นในประเทศที่เป็นกลางอย่างมาเลเซีย เพื่อสร้างบรรยากาศของความเป็นธรรมและลดแรงกดดัน ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ประการที่ 2 คือผู้เข้าร่วมประชุมซึ่งเป็นระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยตรง ฝ่ายไทยนำโดยพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รักษาราชการแทนรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ส่วนฝ่ายกัมพูชานำโดยพลเอกเตียเสหะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
และที่น่าสนใจที่สุดคือ การประชุมในคณะใหญ่ จะมีผู้แทนจากมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการณ์ด้วย การปรากฏตัวของสองมหาอำนาจนี้ ย่อมทำให้การประชุมมีน้ำหนักมากขึ้น และแสดงให้เห็นว่าประชาคมโลกกำลังจับตาสถานการณ์ความขัดแย้งนี้อย่างใกล้ชิด มันอาจจะช่วยคานอำนาจ และทำให้การเจรจามีความรัดกุมมากขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่งก็อาจจะทำให้ประเด็นทวิภาคีกลายเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกด้วยค่ะ
แน่นอนครับ ทุกฝ่ายคงต้องจับตาดูว่าผลการประชุม GBC ครั้งนี้จะออกมาในทิศทางใด จะสามารถลดอุณหภูมิความขัดแย้งที่กำลังร้อนระอุลงได้หรือไม่ จะมีการหยิบยกประเด็นการสร้างบังเกอร์ การส่งโดรนสอดแนม และการปล่อยข่าวปลอมขึ้นมาหารือกันอย่างตรงไปตรงมาหรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วการประชุมจะเป็นเพียงพิธีกรรมทางการทูต และความตึงเครียดก็จะยังคงดำเนินต่อไป
สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ จึงเป็นภาพสะท้อนของความขัดแย้งในยุคปัจจุบัน ที่ไม่ได้วัดกันด้วยกำลังทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการต่อสู้กันด้วยข้อมูลข่าวสาร เทคโนโลยี และการช่วงชิงความชอบธรรมในเวทีระหว่างประเทศ ผลลัพธ์ของการประชุม GBC ในครั้งนี้ จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน จะเดินหน้าไปในทิศทางใด จะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูความไว้วางใจ หรือจะเป็นสัญญาณของความขัดแย้งรอบใหม่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น